มีคนอยากให้อธิบายเรื่องของ gerund กับ infinitive นะคะ เดี๋ยวจะพยายามอธิบายให้มันอยู่ในเวลาที่มันเหมาะสมแล้วกัน เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะคะ โอเค มาเริ่มกันก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า สองคำนี้คืออะไรนะคะ gerund คืออะไรนะคะ gerund เนี่ยก็คือจะเป็นหน้าตาของมันอะจะเหมือน verb ing เลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า walk เติม ing เป็น walking jump เป็น jumping อย่างเงี้ยนะคะ แต่หน้าที่ของมันเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเสมือนคำนามนั่นเอง ส่วน infinitive นะคะก็คือจะเป็น verb หนึ่งที่เขาเรียกว่า verb ไม่ผันรูปนั่นเอง ไม่ผันรูปก็คือจะไม่มีวันเติม s es ed ing ใด ๆ เลยนะคะ โอเค ทีเนี้ยทุกคนจำคำนิยามของมันไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะคะ เริ่มที่ infinitive ก่อน infinitive เนี่ยจะแบ่งได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ ๆ นะคะ คือเป็น infinitive with to กับ without to นะคะ with to ก็หมายความว่าต้องมี to มานำหน้า verb infinitive ตัวนั้น ส่วน without to ก็คือไม่มี to ก็คือเป็น verb infinitive ตัวนั้นเลย ทีเนี้ยถามว่ามันต่างกันยังไง คืออย่างนี้เราต้องดูฝั่งที่เป็นอะ with to ก่อน with to ก็คือมันจะทำหน้าที่ได้หลักๆนะคะ สอง อัน คือ หนึ่ง คือเป็น to ตามด้วย verb infinitive ทำหน้าที่เป็นประธาน อย่างเช่น to learn English is important to learn English is important นะคะ ก็ to learn เนี่ยแหละเป็นประธานเนาะ ก็คือเป็น infinitive with to นั่นเองนะคะทำหน้าที่เป็นประธานได้นะคะจำไว้ก่อนอย่างแรก อันที่ สอง ก็คือนะคะหลักๆนะ อันนี้ขิมไม่ได้พูดทั้งหมดนะคะ หลักๆ อันที่ สอง นะคะ นอกจากทำหน้าที่เป็นประธานแล้วนะ infinitive เนี่ยยังสามารถตาม verb หรือว่าคำกริยาบางตัวได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันอาศัยประสบการณ์ เราต้องไปท่องกันนะคะอ่ะตัวอย่างที่เราเจอบ่อยๆนะคะ verb ที่เราเจอบ่อยๆ ที่มักจะตามด้วย to infinitive ก็คือคำว่า want นั่นเอง สมมติว่าเราพูดว่าเราอยากกินช็อกโกแลตเนี่ยเราก็จะพูดว่า I want to eat chocolate นะคะ เราจะไม่พูดว่า I want eat chocolate ถูกป่ะมันต้องเป็น to eat นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จำไปเลยว่า verb อย่าง want เนี่ยมันต้องตามด้วย to infinitive นั่นเองนะคะ หรืออ่ะ verb อย่างคำว่า decide นะคะ decide ที่แปลว่าตัดสินใจเนี่ยสมมติว่าเราตัดสินใจที่จะอ่าออกจากที่นี่อย่างเงี้ยเราก็พูดว่า I decide to leave นะคะ I decide to leave ฉันตัดสินใจที่จะออกไปนั่นเองนะคะ จะไม่เป็น I decide leave นะ มันต้องเป็น I decide to leave นั่นเองนะคะ ทีนี้มันจะมี infinitive อีกกลุ่มหนึ่งที่ขิมยังไม่ได้พูดก็คือกลุ่มที่มันไม่มี to นะ อันนี้ก็คือจริงๆ หลักการคร่าวๆวิธีจำก็คือว่ามันมักจะตามด้วยไม่ไม่ใช่สิ มันมักจะตามหลัง verb ที่เขาเรียกว่า verb ช่วยหรือว่า modal verb นะคะ พวก can could may might shall should ต่างๆนี่แหละ มันจะตามด้วย verb infinitive นะคะ อย่างเช่น I can swim ฉันสามารถว่ายน้ำได้อย่างเงี้ย มันจะไม่เป็น I can to swim ใช่ไหมมันจะเป็น I can swim นะคะ หรือว่า I will survive ฉันจะรอดอย่างเงี้ยใช่ไหมฉันจะรอดชีวิตก็เป็น I will survive ไม่ใช่ I will to survive อย่างเงี้ยมันไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย infinitive มันเลยมี สอง แบบคือ with to กับ without to นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นการบ้านของทุกคนที่อาจจะต้องไปแบบ เรียนรู้ท่องจำคำศัพท์ผ่านตานั่นเองว่าเฮ้ย verb ประเภทไหนอะที่มันตามด้วย to infinitive หรือว่า verb ประเภทไหนที่ไม่ต้องตามด้วย to แต่ว่าเป็น infinitive ไปเลยอ่ะทีนี้มาต่อที่ gerund นะคะจบ infinitive ไปแล้ว gerund คืออะไร gerund มันก็คือ verb ที่เติม ing แต่ทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ ซึ่งหน้าที่หลักๆที่เราจะเจอนะของ gerund นะคะ ก็คือ หนึ่งทำหน้าที่เป็นประธาน อย่างเช่นคำว่า walk ก็เป็น walking ใช่ไหม run running swim swimming jump jumping อ่ะแล้วถ้ามันทำหน้าที่เป็นประธานยังไง ก็คือว่าไอ้คำที่เติม ing เหล่านี้มันสามารถนำไปเป็นประธานได้ อย่างเช่น walking is important for your health นะคะ ก็คือการเดินเนี่ยมันสำคัญนะคะกับสุขภาพของคุณ หรือว่า swimming is fun อย่างเงี้ยนะ การว่ายน้ำนะคะ มันสนุกนั่นเอง อันนี้คือหน้าที่แรกของ gerund นะคะ หน้าที่ที่สองก็คือเราอ่ะจะเจอ gerund นะคะ ตามหลัง verb บางกลุ่มนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการบ้านของทุกคนที่จะต้องไปหาท่องเอานะคะ หรือว่าถ้าใครอยากที่จะได้ list ในการท่องอย่างเงี้ยรอท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวฉันจะบอกว่าต้องเป็นว่าอะไรอ่ะ verb กลุ่มหลักๆนะที่เราเจอนะคะ ที่ตามด้วย gerund ก็อย่างเช่นคำว่า enjoy อย่างเงี้ย enjoy ต้องตามด้วย gerund หรือว่า verb ing เสมอนะคะ อย่างเช่น ถ้าขิมพูดว่าแบบขิมเนี่ยสนุกมากเลยกับการสอนนะขิมต้องพูดว่า I enjoy teaching ใช่ไหมไม่ใช่ I enjoy to teach นะ I enjoy teaching เสมอนั่นเองหรือ verb อื่นๆอย่างเช่นคำว่า avoid can't help can't stand can't bear อย่างเงี้ยนะเป็นกลุ่มที่มันจะต้องตามด้วย verb ing จริงๆแล้วมันมีอีกเยอะมากๆนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้ list นะคะ เดี๋ยวรอท้ายคลิปจะบอกว่าต้องเป็นว่าอะไรอ่ะทีนี้เราเข้าใจเรื่อง infinitive กับ gerund คร่าวๆแล้วใช่ไหมอ่ะมาทวนกันอีกที infinitive นะคะ ก็จะมีทั้ง infinitive with to กับ without to ถูกไหมและ gerund ก็คือจะเป็นรูปแบบของ verb ing นั่นเองนะคะ ทีเนี้ยมันจะมี verb บางกลุ่มที่เราสามารถใช้ตามได้ด้วยทั้ง to infinitive แล้วก็ gerund นะคะ นั่นก็คือพวกคำอย่างเช่นคำว่า love คำว่า like คำว่า prefer นั่นเองอ่ะตัวอย่างเช่นแบบขิมชอบขับรถอะไรเงี้ยขิมอาจจะพูดแบบ I like to drive หรือว่า I like driving ก็ได้นะคะ หรือ I prefer to drive I prefer driving ก็ได้เช่นกัน หรือคำอื่นๆนะคะที่ขิมเคยเจอก็อย่างเช่นคำว่า start นะคะ start ที่แปลว่าเริ่มต้นนะ เราสามารถใช้ได้ทั้งตามได้ด้วย to infinitive หรือว่า gerund ก็ได้นะคะ อย่างเช่น I started to teach ten years ago นะคะขิมเริ่มสอนภาษาอังกฤษเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว คือตรงนี้ขิมก็ใช้เป็น started to teach หรือจะเป็น I started teaching English ten years ago นะคะ ก็สามารถใช้เป็น start teaching ได้เช่นเดียวกัน โอเค ถ้าใครอยากได้สรุปนะคะ เรื่อง infinitive กับ gerund รวมถึงกลุ่ม verb ที่มันต้องตามด้วย infinitive with to without to หรือว่าตามด้วย gerund นะคะ ก็ให้เม้นคำว่าลายจุดแล้วกันนะคะ เพราะว่าเสื้อลายจุด เม้นคำว่าลายจุดนะคะ แล้วก็ทักมาที่เพจแอปของคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะคะ ในเพจ Khunkrukhiim ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวขิมส่งชีตสรุปให้ค่ะ